สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับ ในแฟนเพจพิชิตใจลูกวัยรุ่นนะครับ ไลฟ์วันนี้เป็นไลฟ์ประจำวันจันทร์ที่ 23 มีนาคม 2563 นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับทุกคนนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดึกนิดนึงนะครับ กับ 20:30 น.นะฮะ เนื่องจากว่าตะกี้นี้ผมเพิ่งโค้ชนะครับ ผ่านทางโปรแกรมออนไลน์เห็นหน้าให้กับคุณแม่ท่านหนึ่งอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ค่ำคืนนี้มาพบทุกคนช้านิดนึง อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะเพิ่มคุยกันเรื่องนี้นะครับ ขออนุญาตเช็ค เสียงแล้วก็ภาพจากทุกๆท่านหน่อยนะครับ ช่วยกัน พิมพ์บอกผมมานิดนึงว่าตอนนี้ ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพชัดเจนแล้วหรือเปล่านะครับ เพื่อที่ตัวผมเองจะได้รู้ว่าตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงแล้วเสียงไม่ได้ขัดข้องอะไรนะครับ เดี๋ยวนะผมลองเช็คจากเครื่องนี้ด้วย ครับเพื่อที่ตัวผมเอง จะได้ รู้ว่าตอนนี้ทุกคน โอเค สวัสดีคุณแม่ปิยะวันนะครับ สวัสดีคุณแม่แอนนะครับ สวัสดีคุณแม่นิชาภานะครับ สวัสดีแม่ อ้อนนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 3 วิธีนะครับ เป็น 3 วิธี 3 เคล็ดลับที่พูดกับลูกวัยรุ่นยังไงให้เขาไม่เบื่อไม่เซ็งคุณนะครับ จริงๆเรื่องของการพูดกับลูกวัยรุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เมื่อเช้าผมลงบทความหนึ่งเนาะเป็นบทความที่สั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของการคุยกับวัยรุ่นพูดกับวัยรุ่นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทวนก่อนว่าผม เขียนว่าอะไรเมื่อเช้า ผมเขียนว่า เลี้ยงลูกวัยรุ่นพูดยาวไม่ได้นะพอเริ่มอ้าปากพูดยาวเท่านั้นแหละลูกทำหน้าเซ็งหูดับขึ้นมาทันทีแล้วก็โอ้โหผมอยากจะบอกว่าบทความนี้เนี่ยมีคนเข้าดูถึง 14,759 คน นะครับกับการแชร์อีกเป็นร้อยกว่าแชร์เลยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นบทความที่หลายๆคนน่า สนใจนะครับให้ความสำคัญแล้วก็อาจจะเคยเจอสถานการณ์เนาะกับการที่คุยกับลูกพอเราจะอ้าปากพูดเท่านั้นแหละโอ้โหแบบหูดับมาเชียวนะครับหรือบางคนนี่ขึ้นรถมานี่พอเราจะอ้าปากพูดนี่ใส่หูฟังเพื่อที่จะได้ไม่ต้องฟังเราก่อนเลยนะครับหรือบางบ้านนะ เวลาที่จะคุยกับลูกนะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาบางบ้านหนักไปกว่านั้นนะคือทำหน้าเซ็งเลยนะครับคือทำหน้าเซ็งมากๆเวลาที่เราจะอ้าปากพูดยาวๆกับเขาเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นความยากมากๆเลยในการที่เราจะสอนหรืออยากจะบอกลูกนะฮะ คืนนี้ผมหลังจากที่ ตะกี้ผมเพิ่งให้คำปรึกษาคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับก็เลยว่ามีเวลาว่างก็เลยคิดว่าเอ้ยมาไลฟ์เรื่องนี้กันดีกว่านะฮะสำหรับเทคนิคแรกมี3ตัวนะครับมันมี3ตัวนะครับ3เทคนิค3วิธีการเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีแรกกันก่อนเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ พูดให้น้อย ถ้าคุณอยากจะพูดกับลูกให้เขาไม่เบื่อไม่เซ็งสิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือพูดให้น้อยครับพูดให้น้อยเข้าไว้ ถ้าตราบใดที่คุณพูดเยอะพูดมากนะครับ รายละเอียดเยอะลงดีเทลลูกจะหูดับแล้วก็ทำหน้าเซ็งแล้วคือหรือบางคนเนี่ยเขาก็จะไม่อยากฟังคุณทันทีเลยนะบางครอบครัวบางลูกวัยรุ่นบางคนเนี่ยถึงขั้นที่จะแบบว่าโต้เถียงกลับเลย นะครับอันนั้นถึงขั้นที่ก้าวร้าวใส่เลยทีเดียวนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่คนควรทำก็คือพูดให้น้อย พูดให้น้อยเข้าไว้มีคุณแม่หลายต่อหลายท่านนะครับเป็นคุณแม่ที่ผมรู้จักนะในคลาสปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเจอกันเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เวลาพูดเนี่ยจะมีรายละเอียดดีเทลเยอะมากๆนะฮะ อย่าง เวลาที่ผมไปเที่ยวกับเด็กวัยรุ่นคลาสปีนะแล้วมีคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า บางทีเนี่ย คุณแม่ท่านเนี้ยหรือคุณพ่อท่านเนี้ยเป็นคนที่พูดเยอะมากพูดเยอะในที่หมายถึงว่าลงรายละเอียดเยอะมากๆเลยอธิบายยาวๆนะครับมีคือ พูดเยอะอะนะครับ กฎแรกของการคุยกับลูกวัยรุ่นไม่ให้เขาเบื่อเซ็งสำคัญมากนั่นก็คือการพูดให้น้อยนะครับพูดให้น้อยนะครับกฎข้อที่2กฎข้อที่2สำคัญไม่แพ้กันกฎข้อแรกคือพูดน้อย 2พูดให้สั้น พูดให้น้อยที่สำคัญคือคุณต้องพูดให้สั้นด้วยนะครับถ้าคุณพูดเกิน3ประโยคนะครับ3เรียกว่า3ประโยคหรือ3ยังไงดี จากที่ผมทบทวนส่วนตัวนะประสบการณ์ชีวิตในการคุยกับวัยรุ่นเนี่ยถ้าคุณจะต้องอธิบายอะไรบางอย่างเกิน3ประโยคหรือ3บรรทัดเนี่ยนั่นน่ะเขาตีความว่าคุณบ่นแล้วนะ หรือถ้าเกิดคุณพูดอะไรซ้ำๆบ่อยๆเกิน2ครั้งนั่นเขาเรียกว่าคุณบ่นแล้วนะ ดังนั้นพูดให้น้อยก็สำคัญพูดให้สั้นนี่ก็ยิ่งสำคัญเข้าไปอีกนะครับบางคนนี่โอ้โห เวลาจะ พูดอะไรกับลูกนี่โน้มมาทุกอย่างเลยนะครับเอาอดีตปัจจุบันอนาคตมาพูดหมดเลยนะหรือบางคนนี่ อยากจะสอนอยากจะบอกอะไรลูกเนี่ยคุณสอนได้นะโดยใช้วิธีการพูดให้สั้น ตรงตรงตรงไปตรงมาการพูดที่สั้นคือพูดตรงไปตรงมาแต่นุ่มนวลอ่อนโยนนะครับเช่น เด็กคนหนึ่งนะคือเขาเริ่มมีหุ่นที่อ้วนมากแล้วนะครับเป็นเด็กในคลาสปีของผมแล้ว ตอนนี้เราก็ทำ challenge หนึ่งกันก็คือ challenge เรื่องของการออกกำลังกายซึ่งเด็กเนี่ยเด็กวัยรุ่นคนนี้น่าสนใจมากน้องต้านะครับคุณรู้ไหมว่าจริงๆเริ่มแรกสุดเลยเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมพูดกับเขาตรงๆ พูดโดยใช้หลักการที่2เลยก็คือพูดให้สั้นนะครับผมก็บอกเขาตรงๆเลยต้า พี่ว่าต้าอ้วนว่ะ ต้าอ้วนว่ะแต่ก่อนเยอะเลย ผมพูดแค่นี้จบ สั้นไหม สั้นแต่ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะหรือเป็นครูคนอื่นๆหรือเป็นใครนะครับหลายๆคนที่เป็นผู้ใหญ่นะเวลาจะพูดกับเด็กวัยรุ่นคนนึงให้เขาลดความอ้วนเนี่ย คุณรู้ไหมเขาจะแบบเฮ้ยต้าเนี่ยกินอย่างนี้มันไม่ดีนะลูกกินเยอะเกินไปเนี่ยกินแล้วออกกำลังกายด้วยต้าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญผักอันนี้คือโอ้โหยาวมากนะครับคุณพูดเกิน2บรรทัด3บรรทัดเมื่อไหร่นี่คือมันคือการพูดที่ยาวมากๆแล้วนะครับ ดังนั้นคุณต้องพูดให้น้อย พูดให้สั้น และข้อ3สำคัญมากนะครับพูดให้มัน พูดให้มันมอม้าไม้หันอากาศนอหนูสอเสือกลันพูดให้มันเข้าไว้ วัยรุ่นไม่ชอบคนพูด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดแล้วแบบ มีแต่สาระ เด็ก วัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะที่อันนี้ผม ค้นพบเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าบางทีช่วงหลังผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกรรมของเขานะ แล้วมนุษย์เนี่ยมีกรรมของตัวเองจริงๆเหมือนที่พระพุทธองค์สอนจริงๆเลยนะครับบางคนเนี่ยเป็นคนที่พูดแต่เรื่องมีสาระ การจะเล่นมุกการจะตลกการจะพูดให้มันการจะพูดให้เรื่องที่แบบมันไร้สาระบ้างเนี่ย ไม่มีเลยทุกคำที่ออกจากปากเขาจะเป็นเรื่องที่มีสาระเรื่องจริงจังเรื่องแบบองค์ความรู้ไปหมดเลยคุณแม่เชื่อไหมผมเคยเจอถึงขั้นที่แบบว่าเล่นไพ่กันอยู่เนี่ย เล่นอยู่ในวงไพ่แบบเป็นไพ่แบบ เล่นกับเด็กวัยรุ่นในคลาสปีเราเนี่ยนะ <laughs> คุณแม่นั่งดูขนาดนั่งดูนะไม่ได้เล่นด้วยนะยังเวลาพูดออกมาแต่ละครั้งนะคือยังมีแต่คำสอนนะสอนวิธีการสอนนู่นนี่นั่นคือแบบ คือทั้งที่เราทำกิจกรรมที่มันไร้สาระอยู่ เขายังสามารถพูดเรื่องมีเอาเรื่องที่เราไร้สาระอยู่เนี่ยมาหยิบให้มันมีสาระได้ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องดีมากนะเวลาสอนคนอื่นนะครับเวลาที่เป็นครูเป็นอาจารย์หรือเป็นวิทยากรเป็นโค้ชนะครับเป็นเทรนเนอร์เป็นใครที่สอนคนเนี่ยการพูดในเรื่องที่มีสาระเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะแต่การที่คุณมีสาระตลอดเวลา 100% คุณมีสาระเกิน 50% ขึ้นไปกับลูกวัยรุ่นเนี่ยมันทำให้ลูกเบื่อแล้วก็ไม่อยากฟังคุณคุณแม่ลองนึกภาพเดี๋ยว10เรื่องที่คุณพูดเป็นเรื่องมีสาระสัก9เรื่องแล้วเวลาที่คุณจะโน้มน้าวหรือ convince หรือจะแบบ จูงใจลูกอ่ะให้ทำบางสิ่งบางอย่างหูมันจะยากมากๆเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเขาจะปิดหูหูดับเบื่อเซ็งตั้งแต่ คุณอ้าปากพูดแล้วอ่ะ นะแล้วจริงๆมันไม่ได้เป็นแค่กับวัยรุ่นด้วยนะครับมันเป็นกับผู้ใหญ่มนุษย์ทุกๆคน ด้วยนะครับดังนั้นทวนความรู้กันนะครับพูดน้อยพูดสั้น พูดให้มัน3อย่างนี่คือ3วิธีการนะที่ผมอยากจะบอกหูมาแบ่งปันมากๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้อ้างอิงทฤษฎีสักเท่าไหร่มากมายเนาะเพราะถ้าเอากันตรงๆจิตวิทยาวัยรุ่นไม่มีในโลกใบนี้นะครับจิตวิทยาวัยรุ่นเพิ่งมาก่อสร้างเริ่มต้นนะครับแม้ว่าจะมีคนบันทึกบ้างนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคน สำคัญคือการทบทวนพฤติกรรมตนเองนะครับตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรและที่สำคัญมากๆผมชอบมากแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็อยากจะมาโค้ชส่วนตัวกับผมเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ถึงสวีเดนฟินแลนด์อยู่อเมริกาก็มา call วิดีโอกับผมนัดประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยเวลามันไม่เท่ากันนะก็ยินดีขอบคุณมากๆหรือคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้เราออกไปไหนมาไหนไม่ได้ผมก็เลย มีแต่งานโค้ชแบบเจอกันผ่านออนไลน์อย่างนี้ เห็นหน้ากันแบบนี้ซะมากกว่านะครับเนี่ยผมก็ได้ประสบการณ์นะจากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆครอบครัวนั่นแหละที่มีโอกาสให้ผมโค้ชนะดังนั้นก็เลยถือว่าไลฟ์นี้มาแบ่งปันความรู้เรื่องนี้กันเป็น how to นะครับที่เชื่อว่าถ้าคุณเอาไปทำนะพูดให้น้อยพูดให้มันพูดให้สั้นเข้าไว้3อย่างเนี้ยคุณแม่เลือกจากอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะเลือกจากอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนคราวนี้ระหว่างที่ผมอยากจะทักทายทุกคนนะมีคนใหม่เข้ามาเยอะมากช่วงหลังนะเดี๋ยวผมจะอ่านทักทายผมขออนุญาต ถามทุกคนก่อนเลยเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการถามเพื่อทบทวนตนเองนะคุณคิดว่าในบรรดา3ตัวนี้พูดน้อยพูดสั้นพูดมันคุณทำข้อไหนได้ดีที่สุด คุณทำ ข้อไหนได้ดีที่สุด นะครับคุณทำข้อไหนได้ดีที่สุด พูดน้อย พูดสั้น พูดมัน เรามาลองทบทวนตัวเองกัน reflect self reflection นะครับเป็นการสะท้อนตัวเองเป็นการทบทวนตัวเองในบรรดา3อย่างนี้คุณทำข้อไหนได้ดีที่สุดนะพิมพ์ตอบกันมานะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทักทายทุกคนกันนิดนึงนะครับ คุณแม่ ณัฐวิทย์ บอกว่าเพียงแค่เราจะคุยสนุกกันแบบแม่ลูกฉะนั้นเราต้องไปแอบคุยกัน2คนค่ะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แปลว่าแม่ต้องมีอะไรมาก่อนหน้านี้แน่เลย เดี๋ยวผมทักทายตั้งแต่แรกเลยแม่มีซ้อนหนุ่ยนุ้ยสวัสดีครับแม่ปิยวันแม่เจี๊ยบแม่ณัฐฐารัตน์สวัสดีครับแม่บุญยนุช แม่จริยาแม่แอนแม่หลินสวัสดีครับขอบคุณแม่หลินมากเลยเห็น คุณเฟิร์นพัญญาผมเขาบอกว่าแม่หลินส่งของมาให้ขอบคุณมากนะครับแม่หลิน ตอนนี้แม่หลินก็ต้องเป็นแนวหน้าในการดูแล แนวหน้าหนึ่งในการดูเรื่องโควิดนะครับต้องขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หลินด้วยนะครับ แม่มาลีบอกขอบคุณโค้ชกบค่ะดูโค้ชแล้วดูคลิปแล้วเอาไปใช้ตอนนี้ลูกบอกรักแม่โดยอัตโนมัติโอ้โห แม่มาลียอดเยี่ยม สิ่งแรกที่สำคัญที่แม่ควรขอบคุณไม่ใช่ผมแต่เป็นตัวเองนะครับผมเป็นแค่คนบอกทางนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยที่มันสำคัญมากคือคนที่จะเดินทางต่างหากขอบคุณตัวเองนะแม่มาลีนะ สวัสดีคุณแม่ ตักกี้แล้วถ้าพูดแนวแนวแซวลูกๆได้ไหมขึ้นอยู่กับว่าแซวเรื่องที่เขาเป็นปมด้อยไหมบางคนโดยเฉพาะสังคมไทยวัฒนธรรมไทยอะครับเวลาที่ สังคมไทยจะเป็นอย่างนี้ จริงๆสังคมไทยเป็นสังคมที่ บูลลี่หรือล้อเลียนกลั่นแกล้งกันตั้งแต่นานมาแล้วมากๆนะครับแต่เพียงแค่มันไม่มีโซเชียลแล้วพอมันมีโซเชียลมันก็เลยกลายเป็น social bully เช่นเราจะทักกันเรื่องอ้วนดำผอมสูง หน้าตอบ ดูสุขภาพไม่คือเราจะทักอะไรที่มันเป็นปมด้อยเยอะกว่าปมเด่นมากๆเลยเราจะทักอะไรที่เป็นปมด้อย เยอะกว่าปมเด่นดังนั้นถามคุณแม่ถามผมว่า แซวลูกได้ไหมพูดแนวแซวลูกได้ครับถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นเรื่องแซวที่เกี่ยวกับปมด้อยของเขาแล้วตัวเขาไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนั้นนะครับเช่นสมมุตินะแต่ก่อนผมวัยรุ่นผมเป็นคนหน้าเหลี่ยมผมหน้าเหลี่ยมเหมือนนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งของไทยสมัยก่อนนะเขาก็จะเรียกผมมานะว่าไอ้หน้าเหลี่ยมแล้วก็ไอ้ทักษิณอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะ คือแบบโอ้โหผมก็จะโกรธมากเลยผมเป็นคนแคร์เรื่องหน้าตามั้งไม่รู้เลยอะไรแต่แบบก็ไม่ได้อยากให้คนล้อแบบนั้นนะ แต่คุณรู้ไหมมันก็จะมีล้ออย่างอื่นอีกหรือมีแซวอย่างอื่นอีกนะคือก็เป็นการแซวไม่ได้ล้ออ่ะ แต่เราไม่รู้สึกเจ็บปวด คือแต่ละคนมันก็จะมีเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรครับให้ความสำคัญไม่เท่ากันเนาะดังนั้นต้องดูว่าเรื่องที่แม่แซวเนี่ยมันลูกให้ความสำคัญกับมันไหมเช่นสมมุติลูกแม่เนี่ยโอ้โหให้ความสำคัญกับหน้าตาตัวเองมากแต่ตอนนี้แซวแต่หน้าตาเนี่ยมันก็เยอะไปนะ และถ้าเอาจิตวิทยาเชิงบวกมาคุยกันตรงๆนะการแซวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำบ่อยนักนะแม่นะเป็นกำลังใจให้นะครับ แม่พึ่งสวัสดีครับแม่อัมพรทวนความรู้ค่ะพูดน้อยพูดสั้นพูดมัน สนุกค่ะได้ความรู้มากโอ้ขอบคุณครับนี่แม่คุณบอกว่าสิ่งที่ทำได้ดีคือพูดน้อยโอเคแม่สายฮาพูดมันโอ้โหสุดยอดนะแม่บางคนบอกเป็นแม่สายฮาดังนั้นข้อที่ทำได้ดีคือพูดมันยอดเยี่ยมครับแม่ตาบอกว่าพูดน้อยทำได้ดียอดเยี่ยมครับแม่แมวบอกพูดน้อยแม่กัญญาพัฒน์บอกพูดน้อยแม่วัชรพรบอกพูดน้อยนะโอ้โหมีหลายคนบอกพูดน้อยนี่แม่ยำมะม่วงกะปิปูม้าบอกพูดมันนะครับชื่อแม่เนี่ยเวลาผมอ่านแล้วมันหิวข้าวมากๆนะครับยำมะม่วงกะปิปูม้า นะเนี่ยอย่างเงี้ยการพูดแบบเนี้ยตะกี้เนี้ยคือ มันก็เป็นการพูดมันอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าแน่นอนคือคุณพ่อแม่หลายคนพูดไม่เป็นอันนี้ผมบอกตรงเลยคือเอาตรงๆนะบางคนนี่เล่นแบบ แค่เล่นมุก ตลกตนานสนุกสนานเฮฮาตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดมันเครียดถูกไหมแค่เอาอะไรที่เป็นมุกสนุกสนานเฮฮาไปนะรับไม่ได้คือไม่ขำคือแบบไม่ขำไม่เท่าไหร่นะแต่กลายเป็นเครียดแล้วก็แบบ มันคือการยึดติดเกินไปนะครับ โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยจริงๆผมต้องขอบคุณแม่หลินนะแม่หลินเนี่ยกับน้องลูกสาวแม่เนี่ยน้องป้อเนี่ยทำให้ผมสนใจธรรมะมากขึ้นด้วยนะคือท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พระพุทธองค์สอนคือไม่มีอะไรเป็นของเราเลยดังนั้นเราอย่าไปยึดติดมันกับอะไรเลยนะอย่าไปยึดว่าเราต้องโอ้โหเป็นแม่แบบ มีความรู้วิชาการสอนลูกคืออย่าไปยึดนะยิ่งคุณยึดยิ่งคุณ ยั้งมันไว้เท่าไหร่ยิ่งเจ็บนะครับ ข้อ3ค่ะจะคุยเล่นกับลูกแบบเพื่อนยอดเยี่ยมมากเลยไม่ค่อยได้พูดเลยค่ะช่วงนี้ฟังอย่างเดียวโอ้ ขอบคุณแม่หน่อยแม่หน่อยนั่นคือสุดยอดของการพูดแล้วผมอยากจะบอกนะวันไหนมีโอกาสมาฟังกันฟังคนและสบายใจมีความรู้เกี่ยวกับดูแลวัยรุ่นขอบพระคุณมากนะครับคุณแม่ขอบคุณทุกคนโอเค นี่ก็ค่ำคืนนี้เป็นไลฟ์สั้นๆนะประมาณ20นาที30นาทีเราก็มาแบ่งปันกันนะครับพูดน้อยพูดมันพูดน้อยพูดสั้นพูดมัน3อย่างนี้เลือกทำจากสิ่งที่ตนเองถนัดก่อนก็ได้นะหรือบางคนอาจจะเลือกทำจากข้อที่เรารู้สึกว่าเราอ่อนเราด้อยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดมากที่สุดก่อนก็ได้ลองไปทำข้อนั้นสัก1เดือนนะครับแล้วเราตั้งเป้าไว้เลยเช่นสมมุติแบบเฮ้ยเดือนนี้ฉันจะพูดให้สั้นที่สุดนะเวลาจะพูดอะไรเนี่ยพูดให้ตรงประเด็นแล้วก็สั้นไม่ต้องอธิบายยืดยาว ทำอย่างเงี้ยสักเดือนหนึ่งช่วงเดือนนี้เป็นเดือนโควิดด้วยนะดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสอยู่กับลูกเยอะนะครับฝึกได้ง่ายนะครับ และสำหรับใครนะที่กำลังสนใจคลาสออนไลน์ของผมตัวที่3ใหม่ล่าสุดเนี่ยไอตัวเรื่องของการดูแลใจพ่อแม่เนี่ย990 บาทนะผมบอกเลยเป็นคลาสที่คุณเฟิร์นภรรยาผมเนี่ยเขาสนับสนุนให้ผมทำคลาสนี้บอกเลยว่าถ้าไม่มีเขาผมไม่เปิดคลาสนี้ เขาบอกให้ผมเปิดคลาสนี้เลยนะครับ990 บาทเป็นคลาสออนไลน์เดียวที่ถูกที่สุดในบรรดาคลาสออนไลน์ของผม และคลาสนี้จะทำให้ทุกคนที่เข้ามาซึ่งคนเรียนเป็นผู้ปกครองนะครับคนเรียนเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ มีพลังใจมีกำลังใจในการเดินหน้าต่อตอนนี้โควิดก็แย่แล้วทำให้เราเครียดเนาะแล้วเลี้ยงลูกมันก็เครียดเข้าไปอีกดังนั้นคลาสนี้จะช่วยให้ใจคุณเบาลงได้ ใครสนใจก็ inbox เข้ามานะครับทักกล่องข้อความเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook ก็ได้นะครับใครที่อยู่ใน LINE ทางการผมก็จะรู้ว่ามี LINE ที่คนอยู่กันหลายหมื่นคนอยู่นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้เรียนออนไลน์นะครับคลาสตะกี้ที่ผมอธิบายเป็นคลาสเรียนออนไลน์นะครับ อวยพรให้ทุกคนมีความสุขพูดให้น้อยพูดให้สั้นแล้วพูดให้มันลูกคุณจะอยากฟังคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ